โอ้ กว่าจะมาเป็นร้านนี้ผ่านอะไรมาบ้างเยอะมาก มีทุกอย่างจนถึงขั้นที่แบบว่า เราจะเลิกทำอ่ะเราแบบโหไม่ไหวแล้ว โอ้โหช่วงแรกเหนื่อยมากวันหนึ่งมีรถหนึ่งคันอ่ะ บางวันไม่มีเลยอ่ะเราได้รายได้วันละประมาณ สามสี่ร้อยบาทอ่ะหกร้อยอย่างเงี้ยต่อวันเนี่ยแต่เราลงทุนไปเป็นหลักล้านเนี่ย จริงๆผมทุ่มทุกอย่างไปหมดเลยนะเป็นน่าจะเป็นก้อนสุดท้ายแล้วคือมันแพ้ไม่ได้งานเนี่ยเรารู้แค่อย่างเดียวว่าเราแพ้ไม่ได้
พี่โอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมโอ Albatros นะครับโคราชด้วย
ก่อนจะมาเปิดร้าน Albatros คุณโอทำอะไรมาก่อนคะ
เมื่อก่อนนะก่อนจะมาทำ Albatros Korat เนี่ยผมทำเกี่ยวกับงานเซลล์ผมเป็นเซลล์ขายเครื่องมือแพทย์อยู่บริษัทประภัสสร Engineering Supply นะครับประสบการณ์การทำงานที่ที่ได้มาเลยนะ หนึ่งคือผมเป็นเซลล์มาสิบสามปีก่อนที่จะมาทำงาน ตรงนี้แบบเต็มตัวเนี่ยผมเป็นเซลล์มาตลอดก็คืออยู่บริษัทประภัสสรนั่นแหละ ซึ่งจะมี ผมเรียกเขาว่าอาจารย์แล้วกันจริงๆก็เป็นเจ้าของบริษัทแหละคือคุณบวรเนี่ย คือแกจะพร่ำบอกเสมอว่า คือเวลามึงขายของเนี่ยมึงขายไปเลย ขาย แต่ว่าขายในแบบที่ตรงไปตรงมา ให้ความชัดเจนกับลูกค้าโอเคมันอาจจะมีตกหล่นบ้างแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือดูแลหลังการขายยังไงแกก็สอนมาว่า แก้ปัญหาให้เร็วตัดสินใจ อะไรก็ได้ให้มันเกิดผลประโยชน์กับลูกค้าที่สุดดูแลลูกค้าให้เร็วแก้ปัญหาให้เร็ว แล้วก็ไม่อย่าใช้อย่าใช้คำถามกับลูกค้าเยอะ ผมก็จะได้ตรงนี้มาอยู่กับแกมาเป็นสิบปีสิบกว่าปีอ่ะก็จะได้ตรงนี้มาแล้วก็เอามาปรับใช้ในองค์กรก็คือ Albatros นี่แหละเวลาเวลาเกิดลูกค้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเราจะเป็นคนที่รีบจัดการเราจะเป็นคนที่รีบแก้ปัญหา ไม่เป็นไร ลูกค้าเกิดอะไรที่มันอุบัติเหตุแล้วก็ต้องรีบแก้เนี่ยเราจะรีบทำให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ให้ลูกค้าเสียเงินให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณโอเริ่มสนใจเรื่องราวของรถ เรื่องการติดฟิล์ม การเคลือบสีรถคะ
เอาจริงๆนะตอนแรกแหละเราเราคิดว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับรถเนี่ยยังไงมันมันได้เงินน่ะเบื้องต้นเรื่องแรกคือเราเอาเงินเป็นตัวตั้งผมคิดว่าการทำธุรกิจเกี่ยวกับรถเนี่ยยังไงก็ได้เงินแต่เราตอนนั้นเรายังไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรแต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นแรงบันดาลใจคือหนึ่งคือเรื่องของความแค้นครับความแค้นส่วนตัวเลยคือหนึ่งคือเราเคยเอารถเข้าไปทำในกลุ่มบริการแบบ car detailing แบบนี้วันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าทำแบบนี้จะได้แบบนี้ทำแบบนี้จะเป็นออกมาเป็นแบบนี้หรือติดแบบนี้อายุการใช้งานจะนานประมาณนี้ มีปัญหาอะไรเข้ามาได้เลยครับปรากฏว่า วันนั้นนะผมอยากทำงานจากเอาเอารถมาใหม่แล้วก็อยากจะเคลือบแก้วเราก็เลย ไปหาร้านร้านหนึ่งแล้วก็ลองทำดูเขาบอกว่าเนี่ยอยู่ไปนานๆเนี่ยรถก็ยังเงาใสอยู่เหมือนเดิมเคลือบไปเลยแล้วก็ติดฟิล์มกันตรงนู้นตรงนี้หมดไปเกือบแสนปรากฏว่าผ่านไปสามเดือนไอ้ที่เขาบอกว่าเงาชิบหายไว้ปวงเนี่ยแป๊บเดียวนะสามเดือนนะมันกลับมาแบบเหมือนตอนที่เรารับรถมาแบบวันแรกอะแต่ในสภาพที่แบบเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยอะมันให้ความรู้สึกแบบเอ้านี่ขนาดไปล้างแล้วทำไมมันให้ feel เหมือนแบบว่าไม่ได้เงาเหมือนที่คุยกันไว้อะเออแล้วส่วนตัวฟิล์มเนี่ยปรากฏว่าคุยกันไว้ว่ารับประกันเท่าไหร่นะหกปีหรือเจ็ดปีเนี่ยสมัยก่อนนะปรากฏว่าใช้สามปีเขาบอกผมว่าอะไรรู้ไหมลุยไปเลยพี่ตากแดดตากลมฝรั่งเคมมาเนี่ยมีปัญหาเอามาเปลี่ยนกับผมได้ ปรากฏว่าพอไปเปลี่ยนก็มีปัญหาบ่ายเบี่ยงกันว่าเอ้ยมันขึ้นอยู่กับการใช้งานนะมันขึ้นอยู่กับเรื่องนี้นะมันไม่ได้นะถ้าคุณทำแบบเนี้ยมันไม่อยู่ในขอบข่ายของประกันผมก็สงสัยว่าอ้าวทำไมวันแรกคุณไม่บอกผมครั้นนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาว่าโอเค วันนี้ยอมให้ก็ได้ เดี๋ยววันหน้าเจอกันเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ แล้ววันนี้ก็มาถึงเนี่ยผมก็มาทำแต่ก็ก็ไม่ง่าย
ตอนเด็กๆเคยฝันอยากทำอะไรคะ
ตอนเด็กๆผมมีความฝันนะ ผมอยากเป็นคนรวย แต่ผมยังไม่รู้ว่าผมจะรวยด้วยวิธีการไหนคืออาชีพอื่นเนี่ยไม่มีอยู่ในหัวเลยนอกจากพ่อค้าแล้วก็คนรวย แค่นั้น
จุดเริ่มต้นของไอเดียร้าน Albatros คืออะไรคะ
โหจุดเริ่มต้น Albatros เนี่ยก่อนจะเป็นเป็น Albatros เนี่ยมันเป็นชื่อมันเป็นแบรนด์อื่นมาก่อนเป็นชื่ออื่นมาก่อนก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้วเราก็จริงๆก็คลุกคลีอยู่กับพี่นนท์เริ่มต้นเนี่ยหัวหัวหน้าความคิดเลยเออผมรู้จักอาจารย์นนท์มาเป็นสิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้วถ้ารวมปีนี้ก็ โหสิบสาม สิบสี่ปีแล้วนะคือเราเห็นแกเนี่ยทำมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็คือมันมีแต่ดีขึ้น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 ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็อยากทำแบบนั้นบ้าง ในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับรถก็เลยได้ไอเดียก็เลยปรึกษาพี่นนท์คุยกันอยู่สองปีกว่า กว่าจะได้ทำนะก็พอทำมาเนี่ยก็เป็นในชื่อชื่อแบรนด์อื่นยังไม่ใช่ Albatros นะก็เป็นงาน detailing แหละ แต่เราอ่ะก็ คุยกับพี่นนท์พี่นนท์เขามีสองหมวก หมวกที่หนึ่งคือ Albatros หมวกที่สองคือ Armor Armor เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่ทำเกี่ยวกับงาน detailing เนี่ย ประมาณสามสิบกว่าล้านก็เท่ากับว่าเราจะมีเพื่อนอีกประมาณสามสิบกว่าคนรวมร่วมกันทำงาน ซึ่งพี่นนท์ก็จะเป็น head ตรงนั้นด้วยแล้วก็จะมาเป็นเจ้าของร้านในแบรนด์ Albatros ด้วยก็คุยกันพี่นนท์ก็ให้แนวแนวคิดในการทำงานการตั้งร้านวิธีการดูแลทีมงานแล้วก็พัฒนาองค์กรของเราก็ปรึกษาจากพี่นนท์นั่นแหละคือเขาเรียกอะไรนะจุดประกายความคิดที่อยากทำเป็นแรงบันดาลใจก็ได้เออเพราะเราเห็นเขาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน
กว่าจะมาเป็นร้านนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้างคะ
โอ้ กว่าจะมาเป็นร้านนี้ผ่านอะไรมาบ้างเยอะมาก ไอ้กว่าจะมาเป็น Albatros เนี่ยก็ยากนะแต่ก่อนจะมาเป็นเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนเริ่มยากที่สุดคือตอนเริ่มทำร้านวันแรก ปัญหาเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำเลยหนึ่งคือตั้งแต่เรื่องก่อสร้างแบบไม่ตรง ช่างมาช้ากำหนดการเลื่อนมีทุกอย่างจนถึงขั้นที่แบบว่าเราจะเลิกทำอ่ะเราแบบโหไม่ไหวแล้วอยากจะเลิกทำแล้วแต่ ยังไงอ่ะเรามีหัวหัวใจของนักสู้นะคือเราลงเรือลำนี้มาแล้วเราก็ต้องไปให้สุดอ่ะกว่าจะสร้างเสร็จก็เหนื่อยปัญหาก็เยอะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องทีมงานตอนแรกๆเปิดมันก็ยังหาคนไม่ค่อยได้เนาะแล้วต้องพาทีมงานไปฝึกอีกสองเรื่องการตลาดแล้วไหนจะเจอเรื่องระหว่างสร้างร้านนะสำคัญสุดคือช่างมาไม่ตรงเวลาร้านมันก็จะต้องเลื่อนออกไปเรื่อยๆเลื่อนออกไปเรื่อยๆในการมันล่าช้ามันก็ทำให้เรารู้สึกท้อแต่ว่าเราก็ ทำไงได้อะเรามาแล้วเราก็ต้อง อดทนแล้วก็ทำไป
มีช่วงท้อแท้หรือเกือบล้มเลิกความฝันบ้างไหมคะ
นี่แหละครับเมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่ามันมีหลายปัจจัยมากที่จะท้อแท้หนึ่งคือช่วงแรกที่เรามาทำการตลาดเรายังไม่แข็งแรงซึ่งจริงๆมีพี่นนท์คอยช่วยนั่นแหละแต่ว่าแต่ละพื้นที่ในในเขตเศรษฐกิจแต่ละจังหวัดมันไม่เหมือนกันปัจจัยการใช้สอยของคนในพื้นที่มันไม่เหมือนกันเราต้องมองหลายมุมว่าคนโคราชชอบแบบไหนสไตล์เขาเป็นยังไงการใช้เงินเป็นแบบไหนซึ่งเราก็ต้องมาเรียนรู้โอ้โหช่วงแรกเหนื่อยมากวันหนึ่งมีรถหนึ่งคันบางวันไม่มีเลยอ่ะเราจะทำการตลาดแบบไหนเพื่อให้ถูกใจลูกค้า ไอ้ของดีมันดีอยู่แล้วแต่พออย่างมันเป็นอย่างเงี้ยมีลูกค้าสองคันหนึ่งคันอันนี้แค่ล้างรถนะไม่ใช่ทำงานเคลือบแก้วไม่ได้เป็นงานชุดนะมันมีแค่วันเราได้รายได้วันละประมาณ สามสี่ร้อยบาทอะหกร้อยอย่างเงี้ยต่อวันเนี่ยแต่เราลงทุนไปเป็นหลักล้านเนี่ยท้อมากแบบเฮ้ยกูพอหรือเปล่ามันผ่านไปประมาณสองเดือนสามเดือนอะยอดขายไม่ค่อยกระเตื้องเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเชี่ยท้อว่ะเลิกดีไหมแต่ก่อนเลิกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ทำว่ายากแล้วเลิกก็ยากกว่าเหมือนกันเราเลิกไปอ่ะถามว่าทีมงานที่เรารับเข้ามาเนี่ย เขาจะทำยังไงต่อเขาจะหางานยังไงเขาจะไปอยู่ที่ไหนแล้วก็เป็นห่วงสิ่งคราวนี้พอมันท้อมากๆเราก็ไม่มีทางออกแต่โชคดีอย่างหนึ่งที่เรายังมีพี่นนท์เนาะผมก็จะพูดถึงพี่นนท์บ่อยหน่อยนะเราก็จะไปหาพี่นนท์ไปปรึกษาแกก็กระโดนกระด่ามาประจำอ่ะไอ้กินเบียร์ใต้ตึกอ่ะแกชอบเรียกผมไปนั่งด่าเออปรากฏว่าก็ได้ ข้อคิดแง่คิดในการ เอาแบบว่าแกก็บอกวิธีการแล้วก็เอามาปรับใช้ในแบบของตัวเองก็คือทำการตลาดในแบบนี้เขาเรียกหาลูกค้าเหมือนหาปลาวิแกก็สอนแล้วแกก็ช่วยผลักดันแล้วก็ช่วยหลังบ้านด้วย อันนี้คือนี่แหละครับปัญหาที่เจอ
คุณโออยากให้ร้าน Albatros เป็นอะไรสำหรับลูกค้าคะ
อยากให้อยากให้ร้าน Albatros เป็นอะไรสำหรับลูกค้าเหรออยากให้เป็นร้านหนึ่งในดวงใจแล้วกันว่าเกิดปัญหาอะไรอ่ะพี่ทำรถกับผมอ่ะพี่ไม่ต้องกลัวเลยยังไงผมก็ไม่ทิ้งพี่แล้วไม่ต้องกลัวว่าผมจะปิดหนีปิดอะไรไม่ต้องกลัวยังไงเราอยู่กับพี่เราผมจะดูแลรถทุกคันให้เท่ากันหมดรักรถพี่เหมือนที่เป็นรถของตัวเองทุกคันอยากให้พี่เขาเหมือนเป็นครอบครัวรถครอบครัวหนึ่งว่ามีอะไรก็เข้ามาหากันเกิดปัญหาอะไรเข้ามาปรึกษากัน ไม่ทำไม่เป็นไรต่อให้ลูกค้าใหม่ก็แล้วแต่ที่ยังรู้สึกว่าไม่รู้จะทำที่ไหนแต่อยากได้ข้อมูลเข้ามาหาผมผมอยากเป็นผมอยากเป็นทุกอย่างอะอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับรถอะเข้ามาหาเราเข้ามาถามเราอะไรที่เราช่วยได้เราจะช่วยอะไรที่เราแก้ให้ได้เราก็จะแก้ให้เลยเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นแล้วตอนนี้สำหรับผมแต่ประเด็นคือ ทำยังไงก็ได้ ให้ลูกค้ารู้สึกไม่ต้องกลัวการถูกหลอกอยากให้ลูกค้าได้ข้อมูลให้เยอะที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ เพื่อให้เหลือแต่ที่ที่แข่งขันกันเรื่องของคุณภาพจริงๆ ให้ประโยชน์มันตกไปถึงลูกค้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แหละเพราะสังเกตดูทุกวันนี้เราพูดแต่เรื่องอะไรครับเราพูดแต่เรื่องความรู้ให้ความรู้อย่างเดียวในคอนเทนต์อาจจะมีขายบ้างแต่จะเน้นเรื่องความรู้ความจริงเท่านั้นฮะ
คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ Albatros โดดเด่นหรือแตกต่างจากร้านอื่นในโคราชคะ
อะไรโดดเด่นกว่าร้านอื่นในโคราชถ้าบอกว่าโดดเด่นกว่าร้านอื่นในโคราชผมอาจจะตอบเองไม่ได้ต้องให้ลูกค้าเป็นคนบอกแต่ถามว่าสิ่งที่เราโดดเด่นคือหนึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเพื่อนผมเยอะมาก เราอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม Armor Group Thailand นี่แหละที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคือเราทำงานกันเป็นทีมเราทำการตลาดกันเป็นทีมเรามีอะไรเราช่วยเหลือกัน เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆเราก็อัปเดตกัน พัฒนาไปร่วมกันซึ่งผมจะบอกว่าพวกเราพัฒนาตลอดสิ่งที่เราโดดเด่นก็คือการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคอะไรก็แล้วแต่พวกเราพัฒนาตลอดเรื่องการตลาดเราก็พัฒนาตลอดเพราะฉะนั้น อันนี้เรื่องความโดดเด่นอาจจะต้องให้ลูกค้าเป็นคนบอกแต่เราก็สามารถบอกได้ในระดับหนึ่งว่า ตัวตนของเราเป็นแบบนี้เรามีเพื่อนเยอะขนาดนี้แล้วเพื่อนเราทุกคนก็ทำงานแบบที่เราทำแล้วก็ร่วมมือกันช่วยกันพัฒนาองค์กรของแต่ละองค์กรให้มันเติบโตขึ้น ในไปในทิศทางที่ดี
คำถามสุดท้ายนะคะ
ครับ
ถ้าให้ Albatros เป็นคนหนึ่งคน คุณโอคิดว่าร้านนี้จะมีบุคลิกยังไงคะ
มันก็คงเหมือนผมอะเขาเพราะว่าร้านนี้ก็เป็นลูกชายผมเลยแหละเขาเหมือนลูกชายเลยก็จะเป็นแบบผมแหละบุคลิกก็คืออาจจะ ผงผางบ้างแต่จริงใจครับแล้วก็ งานที่ออกไปก็การันตีทุกคันครับมีปัญหาอะไรก็ รับผิดชอบหมด นี่คือผมครับและนี่คือพวกเรา Albatros Korat เป็นแบบนี้ทุกคนไม่ใช่แค่ผมแต่เป็นทุกคนผมบอกเลยแล้วก็ ในเครืออาร์เมอร์ก็เป็นแบบผมทุกคน